ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ พอดีมีสมาชิกถามมานะครับ เรื่อง ไอ้ไฟ LED เนี่ย รถคันนี้ของผมเป็น Gen 1 แล้วก็ไฟด้านนอกผมเปลี่ยนเป็น LED หมดแล้วนะครับ ไอ้ที่ต้องเปลี่ยนก็จะมี ไฟถอยกับไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกหลังยังเป็นไฟหลอดอยู่เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน สำหรับไฟถอยเนี่ยง่าย ถ้าเกิดว่าถอดโคมไฟด้านหลังออก ก็จะเห็นเลย อันนี้ถอดง่าย แล้วก็เป็นไฟ T15 นะครับ ลองไปหาดู T15 มีเปลี่ยนเยอะแยะ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยมัน ค่อนข้างทริกกี้นิดนึง ข้างหลังไม่มีอะไร ข้างหลังเปลี่ยนง่าย เพราะว่าเราสามารถถอดโคมออกมาได้ แต่ว่าที่เปลี่ยนยากก็คือด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ย ก็ต้อง ดันโคมออกมาเหมือนกัน แต่ว่าวิธีเปลี่ยนมันก็แบบค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึง เพราะว่ามันพื้นที่น้อยนะครับ แล้วมือเราก็ต้อง ยัดเข้าไปในช่องเล็กๆนะครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนได้แล้วก็ดูดีเลยนะครับ สำหรับสเปคของไฟเลี้ยวเนี่ยใช้ 5202 นะครับ หรือว่า PSX 24W นะครับ search ตามนี้นะครับ มันก็จะได้ไฟมา ทีนี้เวลา search เนี่ย search แค่ขั้วไม่พอนะครับ เราต้องดูสีด้วย เพราะว่าไฟขั้วแบบนี้มันมีทั้งสีขาว สีเหลือง แล้วก็สี amber นะครับ เขาจะเขียนว่า white yellow หรือ amber ทีนี้ไอ้ไฟที่เราซื้อเนี่ย ผมซื้อจาก Alibaba ซึ่งมันเป็น ส่งมาจากเมืองจีนเนาะ ทีนี้เวลามันเป็นไฟเลี้ยวอ่ะ สี yellow กับ amber เนี่ยเขาบางทีเขาเขียนว่า yellow แต่มันก็ได้ amber บางทีเขียน amber ได้ yellow เหมือนกับว่าเขาแยกไม่ค่อยออกว่าอันไหนมันคือ yellow อันไหนมันคือ amber อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าต้องเสี่ยงดวงเอาเลย เวลาสั่งเนี่ยผมสั่งมาหลายหลายคู่ บางทีเจอสีเหลืองเฉยเลยอะไรเงี้ย สั่ง amber แท้ๆ แต่ว่าบางทีสั่ง yellow ก็ได้ amber มานะครับ นี่ไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับ สีก็ถูกต้องนะครับ เป็นสีส้ม amber นะครับ อันนี้ค่อนข้างสว่างเลยลองมาหลายคู่ละ ด้านหลัง เดี๋ยวผมเอารถออกไปจอด กลางแดดให้ดูนะครับ ว่าสีมันความสว่างมันสู้แดดได้ไหม ครับ ตอนนี้รถก็จอดอยู่กลางแดดนะครับ ก็เห็นว่า แดดจ้าๆเนี่ยไฟเลี้ยวก็ยังเห็นชัดอยู่นะ ด้านหลัง ด้านหน้าก็ชัดเจนนะครับ ทีนี้มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือไอ้ตัว LED เนี่ย ไอ้ตัว ไดโอดใช่ไหมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ด้านในเนี่ยมันจะเป็นสีส้มถ้าเรา สั่งเป็นตัวไฟเลี้ยวมา เห็นไหมครับ สีส้มเล็กๆไอ้มองจากด้านข้างเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยชัด อันนี้ผมเลือกแบบเป็นตัวที่มันสะท้อนในตัว reflector ที่เป็นกรวยนะ คือตัว LED มันอยู่ด้านในไงแล้วมันสะท้อน reflector ออกมามันก็จะเห็นไฟสีส้มด้านข้าง แต่ว่า ไอ้ตัว ที่มันยิงตรงๆออกมาเนี่ยมันเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาเพราะว่าเรามองเข้าไปแล้วเราจะเห็นเป็นสีส้มๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็เลยพ่นสีเทาเอาสีเทาใส silver สี silver ใส มาพ่นไอตัวเลนส์ด้านหน้าทำให้มัน มองเข้าไปแล้วไม่เห็นสีส้มแต่ว่ามัน ก็ไม่ได้มีผลกับแสงนะครับแสงด้านหน้าเนี่ยอาจจะ ที่ไม่ใช่แสงด้านหน้าแสงที่มันยิงพุ่งตรงออกมาเนี่ย มันก็ยังเห็นชัดนะเห็นปะ เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย สบายตาขึ้นเยอะเพราะว่าเรามองเข้าไปแล้วเราไม่เห็นจุดสีส้มแล้ว เนี่ยครับ เป็นไฟสีขาวๆคลีนๆเลย โอเค เดี๋ยวผมมีหลอด spare นะครับเดี๋ยว ถ่ายให้ดูว่าหลอดมันต้องเป็นแบบไหนนะครับ ครับเนี่ยก็เป็นหลอดไฟเลี้ยว LED นะครับที่ผมเคยสั่งมาใช้ มันก็จะมีอันเนี้ยใช้นานแล้วแล้วก็ถอดออกเพราะว่า อันเก่าเนี่ยมันเป็น LED ตัวเล็ก นะครับมันจะมี ข้างละ2ด้านข้างก่อนนะข้างละ2 4ด้าน1 2 3 4 4ด้านนะครับ แล้วก็ด้านหน้าอีก2ขั้วจะเป็นขั้ว5202หรือ PSX 24W นะครับ มันก็จะเป็นขั้วลักษณะนี้นะครับจะเป็น ตัวคลิปยึด2ด้านแล้วก็ปลั๊ก จะต้องเป็นพรองอยู่ข้างใน2แท่งอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเขาส่งมาบางทีเนี่ยมันจะมี ไอตัวแง่งแบบนี้3อัน1 2แล้วก็3มันจะมีด้านนี้2ด้านนี้1แต่ว่าของ Evoque เราเนี่ยเราจะต้องเอาคัตเตอร์ตัดออก1อันนะครับเราใช้แค่2อัน เป็นลักษณะนี้ ถามว่ามันพอทำแบบนี้แล้วมันพอดีไหมก็มันของจีนนะครับก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าของจีนมันไม่มีอะไร 100% มันก็จะต้องมีการ modify บ้างอย่างอันเนี้ยสังเกตว่าอันเนี้ยผมต้องเสริม ตัวฐานมันไม่งั้นมัน มันไม่แน่น มันเข้าไปลึกไป แล้วก็ไอตัวที่จุดยึดเนี่ย ผมก็ต้องเอา เทปยางแปะเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันแน่น เพราะว่ามันของจีนอะนะ มันก็จะมีความห่วยอยู่นิดนึง อันเนี้ย บางอันก็ต้องเอา O-ring ไปเสริม อย่างอันปัจจุบันที่ใส่ในรถอะผมก็ต้องเอาไอ้ตัว rubber O-ring เนี้ยไปเสริม2ชั้น มันถึงจะแน่น ซึ่งผมก็ขโมยจากไอ้อันนี้ไปนะครับ อันนี้ก็สั่งมาเหมือนเป็นอันทดลองแล้วกัน ผม ก็สั่งมาหลายคู่เลย สั่งมาลองผิดลองถูก อันนี้จะเป็น LED แบบยิงออกมาตรงๆใช่ป่ะ แต่เนี้ยมันจะเป็น LED วนอยู่ที่ฐาน2ด้าน แล้วเขาจะมีตัวสะท้อนแสงเป็นกรวยแบบนี้นะครับ สะท้อนเพื่อให้แสงมัน radiate ออกมาด้านข้างนะครับ ด้านหน้า นะครับอย่างที่เล่าให้ฟังว่า เวลาเรามองเข้าไปอ่ะมันจะเห็น เนี่ยตอนแรกตรงนี้เป็นเลนส์ใส มองเข้าไปมันจะเห็นสีส้มอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกรำคาญตามันคันหูขัดตามัน อะไรวะจุดส้มๆผมก็เลยเอา สีสเปรย์นะครับสีทามิยาชื่อสีรู้สึกจะtransparent silver มั้งเป็นสี silver ใสนะครับมาพ่น อันนี้เป็นล็อตแรกที่ผมทำนะครับก็ตอนนั้นก็ยังลองผิดลองถูกอยู่ก็พ่นด้านนอกงานมันก็อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อย นะครับ เห็นทึบๆอย่างเงี้ย อ้าวไปไหนแล้ว เห็นทึบๆอย่างเงี้ยแต่ว่าแสงผ่านได้นะครับ เดี๋ยวเทียบกับอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น ผมก็สั่งมาลองอีกล็อตหนึ่งหรือล็อตเดียวกันวะจำไม่ได้ น่าสั่งมาเยอะอันเนี้ยพ่นด้านในสังเกตว่างานมันจะเนียนกว่าเห็นไหม พ่นด้านในก็คือถอดแบบนี้ แล้วก็เนี่ย พ่นจากด้านใน ก็วิธีพ่นก็ ผมเอาเทปแปะวนรอบๆก่อนแล้วค่อยพ่นเพื่อไม่ให้มันละอองมันไปโดนด้านที่เราไม่อยากให้มันโดน เสร็จแล้วก็ลองพ่นบางๆไปก่อนนะครับ ทีละ1 layer 2 layer แล้วค่อยมาดูว่า มันใช้ได้ไหม แบบเนี้ย ผมว่าประมาณเนี้ยมันก็เริ่มมองไม่เห็นละอาจจะต้องเติมอีกสัก1หรือ2 layer ก็กำลังดีนะครับ ส่วนแบบนี้ไฟแสงไฟส่องผ่านสบายๆนะครับไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเพราะ LED ตรงเนี้ย4ตัวเนี่ยสว่างมากพออยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลองไป search ดูใน Alibaba AliExpress แล้วก็อย่าลืมว่า สีอ่ะเราต้องการ Amber นะ แต่ก็อย่างที่บอกบางที Amber ก็จริงแต่เขาใส่ชื่อว่าเป็น Yellow สั่ง Amber ได้ Yellow สั่ง Yellow ได้ Amber บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะ เสี่ยงดวงนิดนึงแต่คู่หนึ่งมันไม่กี่บาทอะครับประมาณ200กว่าบาทก็สั่งมาเล่นๆดูก็ได้นะครับ โอเคครับก็สำหรับเรื่องไฟเลี้ยว LED ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ